คือความรักคือพลังของการให้ คือความหมายที่พ่อมอบไว้ให้แก่แผ่นดิน คือความดีที่ลูกๆน้อมนำใส่ชีวิต จะทำความดีให้สุดใจ ให้ระเบิดมาจากความรักของพ่อ ให้ระเบิดมาจากความดี จากข้างใน เลิกทำสิ่งไม่ดี ปลุกเตือนสำนึกดี ส่งต่อพลังความดีนี้ไป ด้วยสองมือ ด้วยหัวใจ ด้วยความรัก ให้ก้าวเดินไปตามรอยเท้าของพ่อ ให้เราเริ่มทำจากต้นทุน ที่เรามี ต่อจากวันนี้ไป ลูกจะเลิกเศร้าใจ เปลี่ยนแปลงความเศร้าให้เป็นรักที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเมืองไทย สดใสงาม ด้วยความรัก
ค่ะวันนี้ก็ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่เด็กนักเรียนสมาธิขาราชธานีสุขทั้งโรงเรียนค่ะมาช่วยกันทำลานสู่ศูนย์ค่ะ
จะเทียบตัวแล้ว
ทำตรงข้างหลังโคกใต้ดินค่ะ
นี่นะคะ แล้วก็ไปพบกับลุงเดชได้เลยค่ะ
เขาเรียกลุงเหรอเนี่ย
เราอย่างนี้นะครับเด็กๆเราว่าสอง
รู้สึกจะเรียก
ยี่สิบนาฬิกาเราน่าจะไปพักกันได้นะครับ <laughs> วันนี้เอาแบบสบายๆเราเท กำหนดจบยี่สิบนาฬิกานะครับแล้วเราก็เก็บหางเก็บอะไรไปแล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่านอนให้ไม่เกินสามทุ่มนะฮะยี่สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาฬิกา
เด็กว่าเด็กบ้านลาดนี่พอไหวไหมเนี่ย
โอ้ไหวไหวไหวหน่วยก้านใช้ได้เลยครับหน่วยก้านดีนะโดยเฉพาะคนนี้โอ้โหเห็นหุ่นและอุ่นใจ
อ๋อแปลว่าอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมไขมันออก
นะ ครับ ครับดีดีดีเขาเขาทำงานกันได้ดีครับมีคนมีแววเยอะมากนะฮะต้องใช้พลังหนุ่มสาวเนี่ยให้เป็นประโยชน์ นะครับ
Bomb of Love ให้ก้าวเดินไปตามรอยเท้าของพ่อ ให้เราเริ่มทำจากต้นทุน ที่เรามี ต่อจากวันนี้ไป ลูกจะเลิกเศร้าใจ เปลี่ยนแปลงความเศร้าให้เป็นรักที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเมืองไทย สดใสงาม ด้วยความรัก Bomb of Love คือพลังที่พอให้ ระเบิดออกไปเป็นรังสีของความดีแผ่ความดี ออกจาก
กราบนมัสการท่านสมณะค่ะ วันนี้หลวงพ่อรู้สึกยังไงบ้างเหรอคะ
วันนี้เนี่ย อาตมาได้คุยกับครูสุรเดชเนี่ยตั้งแต่ ประมาณสิบโมงกว่าๆเนี่ยนะ คุยว่าวันนี้เนี่ยจะได้มีการเทปูนไหม อาสุรเดชว่า จะมีการเทปูนอยู่ นะ ก็เลยบอกอาสุรเดชว่าถ้าอย่างนั้นก็เอาช่วงเวลายามเย็นดีกว่า ก็คืออยากจะให้สมาชิกขาพระราชเมืองเรือมีส่วนร่วมในการเทปูนครั้งนี้นะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่อยากจะให้รุ่นพี่ม.ปลายกับอาชีวะเนี่ยหนักจนเกินไปถ้าว่าไปเทปูนตอนบ่ายสองโมง รุ่นพี่เนี่ยก็เลยมาปรับพื้นที่ปรับอะไรเนี่ยมาก็ไม่ได้ไปดูแล้วเพราะว่าพอดีติดประชุม แต่กล่าวว่าเย็นเย็นภาคค่ำนี่แหละนะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเลยก็คือติดต่อกับครูสุรเดชอีกทีหนึ่งหรือว่าเราเรียกว่าอาสุรเดชนะ ก็ประมาณสี่โมงเย็น เขายืนยันว่าจะมีการเทปูนค่ำนี้จริงนะ ก็เลยขอครู นะสมาสิกขาพระราชเรือแล้วว่าวันนี้ก็ของดประชุมสมาสิกขานะ เราจะเอานักเรียนมาที่นี่กันนะ
แล้วเด็กเอาเด็กๆมาเด็กๆ
นะฮะอันนี้นักเรียนก็เลยได้มาเรียนรู้กับวิธีการเทปูนเพราะว่า โดยเฉพาะเด็กชั้นม.ต้นเนี่ยไม่ค่อยได้เทปูนมากกับพี่ม.ปลายกับอาชีวะหรอกนะ ถ้าวันนี้ก็คือได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการเทปูน นะนะโดยเฉพาะเด็กเด็กมม.ต้นเนี่ยหลายคนบอกว่า ไม่ไม่ไม่เคยได้ได้มาเทปูนเลย นะครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของเขา นะก็คือนี่แหละก็คือ อยากให้รู้ว่างานหมู่กลุ่มชาวโศกเรา อาจจะเป็นงานอะไรก็ตามแต่นะ จะทำกสิกรรม นะปลูกพืชปลูกผักนะหรือมางานนี้ก็เป็นงานเชิงช่างคือเทปูนเนี่ย ก็ให้มีการรับรู้ว่าเราก็สามารถที่จะทำได้ทำเป็น
ให้ระเบิดมาจากความรักของพ่อให้ระเบิดมาจากความดี จากข้างใน เลิกทำสิ่งไม่ดี ปลุกเตือนสำนึกดี ส่งต่อพลังความดีนี้ไป ด้วยสองมือด้วยหัวใจ ด้วยความรัก ให้ก้าวเดินไปตามรอยเท้า ของพ่อให้เราเริ่มทำจากต้นทุน ที่เรามี ต่อจากวันนี้ไป ลูกจะเลิกเศร้าใจ เปลี่ยนแปลงความเศร้าให้เป็นรักที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเมืองไทย สดใสงามด้วยความรั ก Bomb of Love คือพลังที่พ่อให้ ระเบิด
และลานเนี่ยก็เป็นลานที่ที่เราจะเห็นเนี่ยจะเป็นถนน ไปสู่เรือโคกใต้ดินนะเนี่ยล้อมรอบเรือโคกใต้ดินเลยแล้วก็สู่ลานสู่สูตรงนั้นตรงนั้นด้วยเนี่ยก็คือที่นี่เนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่ว่าคนก็จะมาชมเรือโคกใต้ดินเรา นะนะซึ่งก็จะจะแล้วเสร็จละในอนาคตข้างหน้าเนี่ย นะแล้วก็จะสอดคล้องกับลานสู่ศูนย์ นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือสิ่งที่ มีคุณค่ามีประโยชน์นะในเรื่องของศิลปะโลกุระนะที่เราเป็นอยู่ในขณะนี้นะ วันตอนนี้รถยนต์มาแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมาหลบข้างๆนิดนึง นะนี่คือชีวิตจริงนะเดี๋ยวยามค่ำนะ นี่คือ ปูนที่เขาจะมา มาเทเทสู่ลานแห่งนี้นะฮะ นะ เราก็จะมาเทปูนที่นี่กัน แล้วก็จะมีนักเรียนเนี่ยช่วยกันปรับปรับปูนที่เทมาเนี่ยให้ได้ระดับที่ใกล้เคียงกัน นะ ก็ทำให้เด็กเนี่ยรู้จักเรียนรู้ในการทำงานร่วมกัน มีความสามัคคีกัน มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะนี่คือสิ่งที่เราจะได้ในงานนี้กัน
เราเดินไปตามรอยเท้า ของพ่อให้เราเริ่มทำจากต้นทุน ที่เรามี ต่อจากวันนี้ไป ลูกจะเลิกเศร้าใจ เปลี่ยนแปลงความเศร้าให้เป็นรักที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเมืองไทยสดใสงามด้วยความรัก Bomb of Love คือพลังที่พอให้ ระเบิดออกไปเป็นรังสีของความดี แผ่ความดี ออกจากสองมือเรา ให้กระจายไปเต็มโลกนี้ ด้วยพลัง ของความดี Bomb of Love Bomb of Love คือพลังของการให้ ระเบิดออกไปเป็นรังสีของความดี แผ่ความดี ออกจากสองมือเรา ให้กระจายไปเต็มโลกนี้ ด้วยพลัง
ฟาร์มช่วยหน่อยฟาร์มดันฟาร์มฟาร์มดัน
ของความด
ฟาร์มดันช่วยบีอส
Bomb of Love คือความรักคือพลังที่พอให้ คือความหมายที่พอมอบไว้ให้แก่แผ่นดินคือความดีที่ลูกๆน้อมนำใส่ชีวิต จะทำความดีเพื่อความดี ให้ระเบิดมาจากความรักของพ่อให้ระเบิดมาจากความดี จากข้างใน เลิกทำสิ่งไม่ดี ปลุกเตือนสำนึกดี ส่งต่อพลังความดีนี้ไป ด้วยสองมือด้วยหัวใจ ด้วยความรัก ให้ก้าวเดินไปตามรอยเท้า ของพ่อให้เราเริ่มทำจากต้นทุน ที่เรามี ต่อจากวันนี้ไป ลูกจะเลิกเศร้าใจ เปลี่ยนแปลงความเศร้าให้เป็นรักที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเมืองไทยสดใสงามด้วยความรัก
ค่ะ ค่ะก็มาสัมภาษณ์เด็กนักเรียนสัมมาสิกขาของเราบ้างนะคะเออวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะน้องเพน
ก็ดีค่ะเห็นพี่เขาขยันทำงานกันดีค่ะ ก็เห็น พี่เขาสามัคคีกันดีค่ะ แล้วก็ไม่เหน็ดเหนื่อยกันเลยค่ะ
ก็พี่ก็เป็นทีมมปลายที่ได้มาปรับพื้นที่ตอนแรกเนาะ ก็รู้สึกว่า ก็เห็นน้องๆมาช่วยกันรู้สึกดีใจมากค่ะที่เราทุกคนได้มาช่วยกันเทปูนในครั้งนี้ค่ะและทุกคนจะได้มีส่วนร่วมแล้วก็เป็นคนในประวัติศาสตร์ด้วยกันค่ะใช่ไหม
ค่ะก็เห็นพี่ๆสามัคคีกันดีค่ะพี่น้องสามัคคีกันดีแต่ว่าก็อยากไปช่วยอยู่ค่ะแต่ว่าอุปกรณ์ไม่ครบค่ะ
ด้วยพลัง ของความดี Bomb of Love ให้ก้าวเดินไปตามรอยเท้า ของพ่อให้เราเริ่มทำจากต้นทุน ที่เรามี ต่อจากวันนี้ไป ลูกจะเลิกเศร้าใจ เปลี่ยนแปลงความเศร้าให้เป็นรักที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเมืองไทย สดใสงามด้วยความรัก Bomb of Love คือพลังที่พอให้ ระเบิดออกไปเป็นรังสีของความดี แผ่ความดี ออกจากสองมือเรา ให้กระจายไปเต็มโล กนี้ด้วยพลัง ของความดี Bomb of Love Bomb of Love คือพลังของการให้ระเบิดออกไปเป็นรังสีของความดี แผ่ความดี ออกจากสองมือเรา ให้กระจายไปเต็มโลกนี้ด้วยพลัง ของความดี Bomb of Love คือความรักคือพลังที่พอให้ คือความหมายที่พอมอบไว้ให้แก่แผ่นดินคือความดีที่ลูกๆน้อมนำใส่ชีวิต จะทำความดีเพื่อความดี ให้ พ่อ ยิ้ม ให้ระเบิดมาจากความรักของพ่อให้ระเบิดมาจากความดี จากข้างใน เลิกทำสิ่งไม่ดี ปลุกเตือนสำนึกดี ส่งต่อพลังความดีนี้ไป ด้วยสองมือด้วยหัวใจ ด้วยความรัก